ลพบุรีจัดโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาจัดโดยกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดลพบุรี วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ที่ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พันตำรวจเอกสมศักดิ์ รัศมีจันทร์ นักวิทยาศาสตร์ สบ สี่ พิสูจน์หลักฐานจังหวัดลพบุรี ผู้กำกับพิสูจน์หลักฐานจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝึกอบรมความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการป้องกันและรักษาสถานที่เกิดเหตุ ให้แก่อาสาสมัครกู้ภัยกู้ชีพจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาพิสูจน์หลักฐานจังหวัดลพบุรีร่วมรับฟังทำความเข้าใจในการปฏิบัติงาน และ เจ็ด หน่วยงาน ห้าสิบ นาย หน่วยงานที่เข้าร่วมประกอบด้วย หนึ่ง หัวหน้ามูลนิธิปอเต็กตึงลพบุรี สอง หัวหน้ามูลนิธิร่วมกตัญญูลพบุรี สาม หัวหน้ากู้ชีพกู้ภัยพงไล้ สิบหก ลำนารายณ์ สี่ หัวหน้ามูลนิธิสว่างอริโยธรรมสถานอำเภอบ้านหมี่ ห้า หัวหน้ามูลนิธิจิ้นง่วนเซ้งอำเภอหนองม่วง หก สมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์อำเภอโคกสำโรง เจ็ด หัวหน้ากู้ภัยพุทธไทยสวรรค์ลพบุรี การเข้าฝึกอบรมเพื่อเสริมความรู้ในที่เกิดเหตุในเวลาปฏิบัติงานจากอาสาสมัคร คือหน่วยแรกที่เข้าถึงยังจุดเกิดเหตุ ยามมีเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งอาชญากรรมวาตภัยและอุทกภัย โดยพันตำรวจตรีวิทยาคำเลียงโคตร สบสอง นักวิทยาศาสตร์จังหวัดลพบุรีเป็นผู้กล่าวรายงานและบรรยาย พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกหญิงวรรณพรโมทินา นักวิทยาศาสตร์ สบหนึ่ง พิสูจน์หลักฐานจังหวัดลพบุรี ร้อยตำรวจโทวุฒิพัฒน์จำปาแขม นักวิทยาศาสตร์ สบหนึ่ง พิสูจน์หลักฐานจังหวัดลพบุรี การอบรมประชุมแนวทางการรักษาที่เกิดเหตุพร้อมทั้งจำลองสถานการณ์มีเหตุ โดยในเบื้องต้นขั้นตอนการปฏิบัติเริ่มจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยรับแจ้งเหตุประสานร้อยเวรตรวจสอบที่เกิดเหตุ ก่อนประสานชุด อี โอ ดี เข้ามาตรวจสอบวัตถุระเบิดที่อาจหลงเหลือยังจุดเกิดเหตุ แล้วรายงานเมื่อทุกอย่างเคลียร์ร้อยเวรได้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ซึ่งอาสาสมัครกู้ภัยเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ให้บริการประชาชนด้านการแพทย์ฉุกเฉิน ก่อนถึงโรงพยาบาลและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเมื่อประสบเหตุ และมีส่วนช่วยเหลือผู้ประสบภัยทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตลอดเวลา จะทำให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น การเข้าฝึกทักษะในครั้งนี้ถือว่าเป็นการนำไปใช้เพิ่มเติมจากแนวที่ปฏิบัติ การรักษาที่เกิดเหตุคือหัวใจหลักของการคลี่คลายคดี โดยอาสาสมัครกู้ภัยถือเป็นหน่วยแรกที่เข้าถึงที่เกิดเหตุ ถือว่าเสี่ยงในการทำวัตถุพยานหายโดยไม่ได้ตั้งใจ ถือว่าการอบรมในครั้งนี้จะส่งผลดีกับทุกๆฝ่ายที่ปฏิบัติงานส่วนหน้า โครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาจัดโดยกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดลพบุรี โดยหลักการและเหตุผล พระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พ.ศ. สองพั ห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สี่สิบเอ็ด กำหนดให้ผู้อำนวยการจัดให้มีอาสาสมัครในพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือเจ้าพนักงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทั้งนี้ศูนย์การใหญ่จิตอาสาพระราชทานมีความประสงค์ขอให้กระทรวงมหาดไทยประสานจังหวัดอำเภอจัดตั้งชุดปฏิบัติการจิตอาสาประจำองค์กร เพื่อเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดเหตุในระดับพื้นที่ รวมถึงพิจารณากำหนดรูปแบบองค์ประกอบโครงสร้างการสั่งการแผนผัง เครือข่ายการติดต่อสื่อสารมีการอบรมชุดปฏิบัติการให้มีความพร้อมปฏิบัติการ ดังนั้นเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่ชุดปฏิบัติการจิตอาสา ให้มีความรู้ความเข้าใจการจัดสาธารณภัยเบื้องต้น ระบบบัญชาการเหตุการณ์การควบคุมสั่งการการบริหารจัดการสาธารณภัย เหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นรูปแบบและมีมาตรฐานเดียวกัน สามารถบัญชาการและปฏิบัติการร่วมกับชุดปฏิบัติการอื่นอย่างมีเอกภาพ จึงได้จัดตั้งให้มีโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาประจำองค์กรทั้งเจ็ดหน่วยงานนี้ขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและความเข้มแข็งให้แก่องค์กร ให้มีบุคลากรที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือเจ้าพนักงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการจัดการสาธารณภัยเบื้องต้นระบบบัญชาการเหตุการณ์การควบคุมสั่งการการบริหารจัดการสาธารณภัยในพื้นที่เกิดเหตุที่มีแบบมาตรฐานเดียวกันให้กับชุดปฏิบัติการจิตอาสาประจำองค์กร เพื่อพัฒนาการระบบการปฏิบัติงานกู้ภัยในภาวะฉุกเฉินให้เป็นระบบรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ เพิ่มพูนให้ความรู้ความชำนาญในการจัดการที่เกิดเหตุ อันอาจจะส่งผลให้ประชาชนในชุมชนท้องถิ่นมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน กลุ่มเป้าหมายผู้เข้ารับการอบรมได้แก่จิตอาสาขององค์กร จิตอาสาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่สามารถนำไปใช้ได้จริงเมื่อมีเหตุเกิดขึ้น ด้วยความระมัดระวังเกี่ยวกับหลักฐานสำคัญให้กับเจ้าหน้าที่ที่พิสูจน์หลักฐานได้ทำงานง่ายขึ้น จากนั้นทางพิสูจน์หลักฐานจังหวัดลพบุรีได้มอบใบประกาศนียบัตรให้ผู้เข้าร่วมอบรมและพาคณะที่ปรึกษาพิสูจน์หลักฐานจังหวัดลพบุรีเดินเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการ ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรี อนุกรรมการสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆสนธยาศรีดี รายงาน สวัสดีครับ